อิชิอิเคลียร์ประเด็นร้อนหลังสื่อเวียดนามถามถึงจังหวะประตูศุภโชค ควันหลงหลังเกมฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นทีมชาติไทยพ่ายต่อทีมชาติเวียดนาม สองถึงสาม สกอร์รวม สอง นัด สามถึงห้า จบด้วยการเป็นรองแชมป์ไม่สามารถทำสถิติคว้าแชมป์ สาม สมัยติดได้ท่ามกลางความดราม่าจากแฟนบอลทั้งสองประเทศ หลังจบเกมมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่าเราไม่สามารถป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้เวียดนามทำได้ดีและขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยนะครับต้นเกมเราพลาดง่ายเกินไปทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปและเราต้องพยายามไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกเป้าหมายของเราในรายการนี้คือการคว้าแชมป์แต่อีกเป้าหมายคือการดันเด็กรุ่นใหม่ของทีมชาติไทยเราไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้แต่เรามีนักเตะหน้าใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกในอนาคตของทีมชาติไทยมากขึ้นส่วนตัวผมจะตั้งใจทำงานและพยายามปรับปรุงตัวเองเมื่อผู้สื่อข่าวเวียดนามถามถึงประตูของศุภโชคสารชาติทางด้านอิชิอิกล่าวว่าสำหรับประตูที่สองที่เราได้มาในเกมนี้ผมคิดว่ามันเป็นประตูที่สวยงามมากครับตอนนี้จะบอกว่ามีนักเตะคนไหนผ่านไปเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็ขอให้รอการประกาศในครั้งหน้าแน่นอนว่าอาจจะมีนักเตะจากไทยลีกสองและสามและนักเตะจากระดับ ยู ยี่สิบสาม รวมถึงนักเตะที่มีประสบการณ์เราต้องพยายามผสมผสานกันให้ดีในการเลือกนักเตะในครั้งต่อไปโดยรวมนักเตะชุดนี้มีความเรียบร้อยและดูโตเป็นผู้ใหญ่หลายคนค่อนข้างนิ่งเกมรุกเรามีเวลาซ้อมไม่เยอะแต่การเล่นร่วมกันหลายคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจและทำได้ดีในส่วนนี้ส่วนกองหลังที่เราต้องเปลี่ยนตลอดที่บอกว่าเราเสียประตูง่ายและกลับมาชนะตรงนี้จุดนี้เป็นจุดแข็งของนักเตะหลายคนที่มาร่วมกันในชุดนี้สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและทำงานร่วมกับเรามาตลอดเวลาหนึ่งเดือนในทัวร์นาเมนต์นี้ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆรวมถึงสื่อมวลชนผมได้ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ถ้าเราไม่มีแฟนบอลเราอาจจะมาไม่ถึงจุดนี้ก็ขอให้ทุกคนร่วมมือเพื่อช่วยกันให้ฟุตบอลไทยพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปผมมองว่ามันคือสโลแกนของฟุตบอลรายการอาเซียนมิตซูบิชิที่บอกว่าร่วมกันเพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่าสร้างสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นจากทัวร์นาเมนต์ฝากทุกคนและขอขอบคุณมากครับ